วัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi นะสำหรับคลิปนี้ Nonnoi จะมาแนะนำกิจสงครามชายแดนนะครับเป็นกิจที่เป็นกึ่ง PVP เนาะมีวันจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์นะครับตอน สองทุ่มครึ่งนะของรางวัลดีทีเดียวก็คือเป็นโล่ Ancient นะครับเนาะก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในการลงเลยนะตอนนี้เนี่ย Nonnoi อยู่ทีมที่5นะครับ map เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น5มุมนะเราก็จะเกิดกันคนละมุมนะครับมี5ทีมทีมละ3คนนะครับเพราะฉะนั้นใน map นี้จะมีทั้งหมด15 คนด้วยกันเนาะตะกี้นี่ทีมเรามีเสกคอเทพอยู่คนหนึ่งนะครับแล้วก็ ใน map เนี่ยมันก็จะมีจุดเกิดที่เรียกว่าเป็น base นะก็คือเป็นฐานให้ยึดนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์บอสนะครับเป็น mini boss เกิดตาม map นะสัญลักษณ์ base ฐานก็จะเป็นออร่ากลมๆที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละการยึดตรงนี้ได้เนี่ยจะได้12คะแนนนะครับ นอกจากการได้แต้มเนี่ยนอกจากการยึดฐานเนี่ยก็คือการ kill นะครับ kill ผู้เล่น1คนเนี่ยได้3คะแนนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าใครเขาเรียกว่า damage เยอะก็ไป kill นะครับใครที่ damage อาจจะไม่เยอะมากก็ไปเน้นไปยึดฐานเอาละกันนะครับนะได้แต้มดีทั้งคู่ทีนี้ส่วน mini boss เนี่ยเลือดมันเยอะครับ100 ล้านนะครับผมตีเข้าทีละ 5-6 หมื่นนะใช้เวลานานมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเน้นยึดฐานเป็นหลักนะครับอันนี้ได้ทีมดีด้วยนะ Nonnoi นี่มี เสกกับพรีนนะครับเป็นงานทั้งคู่เลยแต้มก็จะเห็นว่าขึ้นไวนะครับเราอยู่ทีม5เนี่ยตอนนี้แต้มนำ ทีมอื่นๆไปเยอะเลยนะครับ42แต้มแล้วเนาะ ระหว่างที่ base มันยังไม่เกิดนะครับเราก็มาเขาเรียกว่าจัดการผู้เล่นได้นะครับเก็บแต้มไปเนาะ นี่เห็นไหมเลือดบอสนะ เจ้าโอนบารอนนะครับเลือด100 ล้านครับตีเข้า 5-6 หมื่นนะ ตีจนจบเวลาก็ไม่ตายครับนะเน้น ฆ่าคนแล้วก็ ยึดฐานเป็นหลักนะโอเคตอนนี้ Nonnoi ได้ยึดกับเขาแล้วนะครับนี่ถ้าเรามาคนแรกเราจะมีปุ่มยึดครองนะก็ใช้เวลาหน่อยนะครับ นะเสกเดินขึ้นไปครับมีอีกจุดหนึ่งให้ยึดนะเป็นงานมากระหว่างยึดเนี่ยเราอาจจะถูกผู้เล่นอื่นโจมตีได้นะครับถ้าตายปุ๊บเนี่ยการยึดก็จะหลุดหรือไม่ถ้าเราเดินออกนอกวงการยึดครองก็จะหลุดเช่นกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแข็งใจยืนให้ครบนะครับเนาะถ้าเป็นผู้เล่นสายตีใกล้เนี่ยก็จะโจมตีแทบไม่ได้เลยถ้าเจอตีไกลนะครับเนาะแต่ถ้าเป็นพวก hunter เป็น wizard เป็น priest เนี่ยก็ยังพอตีได้ถ้ามันเข้ามาในวงนะครับ ทีนี้ Nonnoi ก็เริ่มมาจัดการผู้เล่นบ้างนะครับนะเก็บแต้มเนาะนอกจากเป็นแต้มทีมเนี่ยก็จะเป็นแต้มสะสมของตัวเราเองด้วยนะครับมีผลต่อ ranking ของสัปดาห์นะครับ ลืมไปว่ากิจเนี้ยมันจะนับ ranking ทุกวันอาทิตย์นะครับของรางวัลก็จะได้เพิ่มเติมอีกถ้าเพื่อนๆทำอันดับได้ดี ทีนี้ มีผู้เล่นอื่นครับพยายามยึดครับเราก็จัดการก่อนครับก่อนที่เขาจะยึดได้ครับ นอนไปแล้วครับแล้วเราก็ไปยึดแทนอย่างนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าการที่มีผู้เล่นในทีมอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะทำให้ยึดครองได้เร็วขึ้นหรือเปล่านะนี่มีอีกคนนึงครับพยายามจะมาครับแต่ว่า มีเสกคอยคุ้มกันให้ครับแต่ตะกี้ผมเดินหลุดวงนะก็จะเห็นว่าต้องมายึดใหม่นะครับ หลักการของการเล่นประมาณนี้ การแพ้ชนะในแต่ละ รอบเนี่ยก็คือทีมไหนทำแต้มได้ถึง150แต้มก่อนก็จะชนะนะครับหรือว่าใครแต้มเยอะสุดภายใน5นาทีก็คือจนจบกิจก็จะชนะเช่นกันนะครึ่งชั่วโมงเนี่ยมีเวลาให้เล่นกิจเนี่ยครึ่งชั่วโมงนะครับก็ลงได้5ครั้งก็ส่วนใหญ่ก็ทันเนาะ นี่เราได้ที่1นะครับก็ได้รางวัลเข้าร่วมก็คือเป็นโล่ Ancient นะครับนี่แล้วก็จบกิจแล้ว Nonnoi มาอัพครับอัพได้ถึง3ขั้นเลยนะครับเจ้าโล่ Ancient เนี่ยบวก critical เพิ่มด้วยนะเขาก็ได้P attack M attack นะครับจะเห็นว่าที่1ของตอนนี้เนี่ยแต้มส่วนตัวก็คือ500แต้มนะครับเนาะแล้วก็นี่ก็พอวันอาทิตย์ตัดรอบปุ๊บเราก็จะได้ฉายาตรงนี้ด้วยเนาะ ส่วน Nonnoi เนี่ยอยู่อันดับ90นะครับแต้ม395ก็ถือว่าเบียดเบียดกันอยู่เนาะโอเคสำหรับกิจนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชื่นชอบไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Nonnoi ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
君なのかな、違うのかな、目を。